สวัสดีครับก็กลับมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ สถิติเลข3ตัวบนนะครับคือวันที่ 16 พฤศจิกาซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ เลขหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ยนะครับก็ลองดูตามสถิตินะครับ เด่นตามจากราศีเนี่ย2เนี่ยเป็นราชาโชค3เป็น เกษตร6เป็นเกษตร5เป็นมหาอุดส่วนตรงนี้4 8เด่นวัน5 1เด่นเวลานะครับ เด่นเวลากับเด่นจากราศีตรงกันคือหมายเลข5นะครับทำดอกจันไว้นะครับ หมายเลข2และ หมายเลข3นะครับ เป็นสถิติอันดับ3และก็อันดับ1อันดับ1คือหมายเลข3ตรงกับตรงนี้นะครับ ก็เลขเด่นช่วง ของ จักรราศีนะครับก็จะไปตรงกับสถิติอันดับ2และอันดับ1หมายถึง2กับ3ก็จะไปเลขเด่นข้างบนนะครับ แล้วก็หมายเลข5เนี่ย ก็เป็นได้เหมือนกัน2 3 5เห็นไหมเนี่ย2กับ3ได้เป็นอันดับ3แล้วก็7ด้วยก็คือ2 3 2 3 5เห็นไหมเข้าตรงนี้หมดเลยนะครับก็แปลว่า2 3 5จะเป็น3ตัวบนเล่นไฟก็ได้นะครับหรือจะเป็น2 3 6เผื่อไว้อีก1ชุดเป็นเกษตรนะครับเล่นตามสถิติ หรือจะเป็น2 3 0หรือ2 3 7 2 3 5 2 3 6 2 3 7 2 3 0เป็น3ตัวบนได้นะครับแต่เลขที่เด่นตามจักรราศีแล้วสถิติก็จะมี2 3 5นะครับ แล้วก็ตามด้วย7แล้วก็0อันนี้ก็คือให้ไกด์ไลน์กันไว้เลยนะครับลองดูกันไว้เป็นแนวทางนะครับ หรือจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็จะเป็น2 3 2 5 2 6หรือจะเป็น3 5 3 6นะครับก็กันไปนะครับจะมีเลข ให้เลือกเล่นนะฮะ2 3 2 3 3 5มีตรงนี้อยู่แล้วนะฮะถ้าไม่มีก็ไปเพิ่ม3 6เอาครับส่วนสถิติตัวอีกตัวหนึ่งอันดับที่2เนี่ยเป็น0จะเป็น0 3 0 2 0 5ก็เล่นได้เหมือนกัน นะครับจะนำไฟก็ได้นะครับหรือจะนำเป็นอีกชุดหนึ่งคือ0หรือ3อย่างเงี้ยนะครับ0 3 0 3 2 0 3 5 0 3 7ได้หมด นะครับ ก็คือหมายถึงกลุ่ม3ตัวบนนะก็คือเราดูตามเลขซึ่งมันเป็นไปตามสถิติแล้วก็ไปสอดคล้องกับเด่นจากราศีแล้วก็เด่นเวลานะครับเด่นเวลาก็จะมี1เข้ามาเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นอันดับที่4นะครับ1ก็เคยออกตรงนี้นะครับดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ส่วน2ตัวจะเล่น ข้างบนหรือล่างเดี๋ยวค่อยดูสถิติของ2ตัวต่อจากนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเพิ่มค่า CPM ในคลิปนี้นะครับก็ ดูไว้แล้วก็ไป ไปเทียบนะครับ แล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวบน แล้วก็ผ่านกระเป๋าตังก็ได้นะครับ ก็น่าจะเป็น อีกหนึ่งแนวทางในการ เสี่ยงโชคนะครับ ผมก็เป็นสื่อไว้ให้นะครับ ก็เรา ก็จะบอกตามสถิติ ถ้าต้องการเด่นตามสถิติก็ต้องตามนี้นะครับ ก็จะมีหมายเลข3เด่นบน หมายเลข0แล้วก็2 5 7ถ้า2 3 5ตรงนี้นะครับ เข้าสถิติ ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ2 3 5 2 3 6 3 5 6หรือ3 5 2 2 3 5ก็สลับกันไปนะครับ แล้วแต่ที่จะเล่นนะครับ วันนี้ก็คง มาคุยกันประมาณนี้สั้นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตาม ถูกหวยกันทุกคน สวัสดีครับ